โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมทำได้ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 10 บาทนะครับผมทำเงินได้ไม่จำกัดนะครับรับเงินฟรีเข้าบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet จากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูด้วยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับโอเคนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet ก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับแล้วก็เขียนชื่อตามด้านซ้ายมือที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับผมเขียนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ค้นหาได้เลยติดตั้งได้เลยเนาะสำหรับคนที่ใช้มือถือ Android เท่านั้นนะครับพอเราค้นหามาแล้วนะครับผมถ้าเราไม่เจอตัวแอปนะครับตามรูปด้านซ้ายมือแต่ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็ติดตั้งลงในเครื่องเลยแต่ถ้าไม่เจอแนะนำนะครับให้กดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้สามารถกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยขั้นตอนวิธีการสมัครผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับผมถ้าเราสมัครครั้งแรกนะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำนะครับขั้นตอนวิธีการเล่นแต่ละขั้นตอนให้ดูนะครับเราก็ทำตามขั้นตอนก่อนได้เลยหรือถ้าเราดูตั้งแต่คลิปแรกจะเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับผมมีทั้งหมด4เมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับผมแอปนี้เป็นแอปเล่นเกมฟรีในการเก็บค่าเช่าบ้านนะครับผมก็คือการเล่นเกมนั่นเองเล่นไม่ยากนะครับแล้วก็ไม่เสียเงินสักบาทเดียวในการเล่นเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูกันเลยนะครับส่วนด้านล่างนะครับผมให้เรามากดที่เมนูเชิญเพื่อนนะครับผมคำว่าชวนนะครับเชิญชวนเนาะกดเข้าไปการเชิญชวนนะครับหรือว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้จะเป็นการกรอก ID คำเชิญตรงนี้เห็นไหมการกรอก ID คำเชิญหรือว่าการกรอก ID แนะนำเพื่อนนะครับถ้าเราอยากจะรับคะแนนหรือว่ายอดเงินเพิ่มเติมจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็สามารถใส่ ID คำเชิญของเพื่อนได้ถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ 87163743 ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยกรอกได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับจะกรอกของผมหรือว่ากรอกของใครก็ได้นะครับผมตรงนี้ไม่ได้บังคับหรือว่าจำกัดครับต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูแรกนะครับเจ้าของบ้านตรงนี้เนี่ยจะเป็นเจ้าของบ้านระดับนะครับก็คือระดับเลเวลของการใช้งานของเราหรือว่าบัญชีของเรานั่นเองว่าเราอยู่ที่ระดับเลเวลเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับ15นะครับผมโบนัสนะครับผมอยู่ที่ 3,120 โบนัสนี้หาได้จากตรงไหนโบนัสนี้ก็คือการทำภารกิจตรงนี้นะครับเราทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมยอดไปเรื่อยๆได้เราสามารถเพิ่มอัตราส่วนในส่วนของการถอนเงินได้ด้วยนะเพิ่มอัตราส่วนตรงนี้ในส่วนของระดับนะครับมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในส่วนของการถอนเงินจากยอดเงินที่เรามีอยู่ได้นะครับตรงนี้นะครับผมระดับ1จะได้รับ 1% ของการถอนเงินระดับ10นะครับ 5% ระดับ15 20% และก็อันดับ20 100% ตรงนี้มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะถ้าเราอยู่ในส่วนของระดับไหนเนี่ยยอดเงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับจากตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ระดับ15นะก็ประมาณ 20% วิธีการดูระดับของการถอนเงินนะครับก็ให้เรากดไปที่การถอนด้านบนตรงนี้นะเข้าไปตรงนี้เนี่ยผมมีอยู่ที่ 1,461.6 คะแนนนะครับเป็นคะแนนนะที่จะใช้แปลงค่าเงินตรงนี้เนี่ยผมอยู่ที่ระดับนะครับ 5% นะครับผมระดับ 15 เนาะนะครับ 5% เป็น 73 บาทนะครับแต่ถ้า 1% เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 บาทจุด4สตางค์นะครับผมมันคิดคำนวณจากเปอร์เซ็นต์อัตราส่วนนะครับตรงนี้นะต่อมาเมนูที่2นะครับก็คือผู้เช่านะครับก็คือตัวผู้เช่าบ้านของเรานะครับเขาก็จะมีรูปให้เราดูตามนี้เลยว่ามีอะไรบ้างมีแบบไหนบ้างนะครับผมต่อมาเมนูที่3นะครับในส่วนของเมนูงานสำหรับเมนูงานประจำตรงนี้เนี่ยก็คือการทำภารกิจประจำวันนะครับทำได้ทุกวันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอเพื่อรับสิทธิผลประโยชน์นะครับก็คือเราจะได้ 0.4 บาทนะครับหรือว่าคะแนนนะครับดูได้วันละ 5 ครั้งเสร็จสิ้นงานสปอนเซอร์ก็คือผู้เช่าบ้านของเราเนี่ยเสร็จสิ้นตามภารกิจนะครับจะได้รับนะครับ 4.8 นะครับผมแล้วก็เรียกเก็บค่าเช่าเร่งด่วนนะครับคือการเร่งให้เก็บค่าเช่าเร็วขึ้นจะได้รับ 2,400 เหรียญทองเนาะและก็เวลานะครับในส่วนของเวลาการใช้งานออนไลน์นะครับ 2,400 เหรียญทองแล้วก็เรียกเก็บค่าเช่าสะสมครบ 300 เหรียญทองนะครับเราจะได้รับ 2,400 เหรียญทองนะครับตรงนี้เมนูที่4นะครับก็จะเป็นในส่วนของระบบการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นเราก็กดเชิญเพื่อนนะครับเชิญได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางอยู่ที่ความสามารถของเพื่อนๆเองนะครับว่าจะแนะนำผ่านช่องทางไหนด้วยวิธีไหนอยู่ที่การนำเสนอของการเชิญเพื่อนของเพื่อนๆด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดคัดลอกเนื้อหาส่งต่อแชร์ต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับอยู่ที่การนำเสนอว่าจะนำเสนอด้วยวิธีไหนให้คนเข้าใจในส่วนของวิธีการทำเงินจากแอปนี้นะครับผมต่อมานะครับเรามาดูที่การเก็บค่าเช่านะครับตรงนี้ที่เป็นเหรียญทองขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เก็บค่าเช่าเลยนะครับกดเก็บไปเลยนะถ้าขึ้นแบบนี้นะครับผมขอทานโกงนะครับก็คือเราสามารถกดขับไล่เขาออกไปได้นะเราจะได้รับในส่วนของเหรียญทองนะครับอยู่ที่ 1,500 เหรียญทองนะครับถ้าเราไม่กดไล่เราก็กากบาทปิดไปเนาะตอนนี้บ้านของเราชำรุดนะครับนี่ครับบ้านเราพังนะบ้านเราเกิดอันตรายนะครับผมเราสามารถกด ตอนนี้ได้นะครับโดยการดูวิดีโอนะครับเพื่อที่จะทำให้บ้านเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเราจะได้รับสูงสุดถึง 10 บาทนะครับผมแล้วก็กดนะครับเพื่อที่จะให้บ้านของเราเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมแต่ถ้าเรายังไม่กดก็ไม่เป็นไรนะครับต่อมาวิธีการเช่าบ้านนะครับผมกดไปที่ตัวบ้านของเราเนาะแล้วเราก็กดคลิกเช่านะครับในครั้งเดียวนะครับก็คือให้ผู้เช่าบ้านเนี่ยเข้ามาเช่าบ้านของเรานะครับจากนั้นเนี่ยก็รอเวลานะครับผมอีก11 นาทีนะ11ถึง12 นาทีนะครับถ้าหากว่าเราอยากเก็บค่าเช่าเร็วขึ้นนะครับให้เราดูที่ด้านขวามือนะครับจะมีคำว่าเก็บค่าเช่าด่วนนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเร่งความเร็วโดยรวมนะครับประมาณ10 นาทีแล้วก็กดดูวิดีโอตรงนี้หรือว่าดูโฆษณานั่นแหละนะครับผมตรงนี้เนี่ยดูได้วันละ10 ครั้งเท่านั้นนะครับกดได้วันละ10 ครั้งเป็นการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอนะครับถ้าเราจะกดเร่งเราก็กดเร่งได้เลยนะครับต่อมานะครับผมด้านบนขวามือก็คือเหรียญทองของเราเนาะเหรียญทองของเราเนี่ยเราสามารถใช้ในการซื้อบ้านนะครับแปลงพื้นที่บ้านได้นะครับหรือว่าจะกดเร่งเก็บค่าเช่าได้เหมือนกันนะครับสมมุติว่าเราใช้เหรียญทองในการเร่งค่าเช่านะก็คือ150เหรียญทองนะครับนี่ครับเราใช้เหรียญทองได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่ได้นำเหรียญทองไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับเราก็สามารถเอามากดแบบนี้ได้เพื่อที่จะเร่งทำภารกิจให้เสร็จนะครับตอนนี้งานสปอนนะครับอยู่ที่ระดับ 69 นะครับผมต้องหาผู้เช่านะครับให้ครบตามจำนวนนี้ 4 ตัวนี้นะครับผมก็คือต้องหาให้ครบแล้วก็มากดเลยนะครับผมนี่ครับแต่ถ้าเราดูวิดีโอเพื่อที่จะค้นหาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็กดดูได้นะถ้าเราอยากจะเสร็จภารกิจเร็วนะครับแบบนี้นะก็คือเล่นแล้วก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆได้นะครับผมด้านล่างเนี่ยก็มีคนให้เราช่วยในการค้นหาได้นะครับผมนะครับในส่วนของพยาบาลเนี่ยมันอยู่ในภารกิจของเราด้วยนะครับเราก็สามารถมากดดูตรงนี้ได้เพื่อที่จะทำให้ภารกิจของเราเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นเพื่อที่จะรับในส่วนของเงินในส่วนของตรงนี้นะครับยอดเงินมันก็จะขึ้นมารวมตรงนี้ให้เรานะครับการใช้งานมีแค่นี้นะครับผมในส่วนของการเล่นไม่ยากนะครับต่อไปการถอนเงินนะครับกดไปที่คะแนนของเราเนาะการถอนเงินเนี่ยเป็นการถอนเข้าบัญชี Truemoney Wallet หลายคนนะครับที่เป็นคนต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าเวียดนามกัมพูชาลาวนะครับที่สนใจอยากจะเล่นแอปฟรีพวกนี้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นการถอนเงินเข้าบัญชี Truemoney Wallet ผมไม่รู้ว่าคนต่างชาติเนี่ยเขาสมัครบัญชี Truemoney Wallet ได้หรือเปล่าถ้าใครสมัครไม่ได้อันนี้ก็ไม่สามารถทำได้เนาะทำได้อยู่แต่ว่าการถอนเงินเนี่ยมันจะถอนไม่ได้นะครับถ้าหากเราไม่มีบัญชี Truemoney Wallet บัญชี Truemoney Wallet เนี่ยถ้าเป็นคนไทยสามารถสมัครได้เลยนะครับตาม YouTube มีสอนเนาะขั้นตอนวิธีการสมัครในส่วนของการถอนเงินขั้นต่ำเริ่มต้นที่10 บาทนะครับกดถอนเงินเลยจากนั้นนะครับผมกรอกเบอร์ wallet ลงในช่องนี้นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินฟรีเข้า Truemoney Wallet ตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ 73.08 สตางค์ผมก็จะถอนทั้งหมดเลยนะโอเคนะครับถอนสำเร็จนะครับผมยินดีรับนะครับถ้าหากว่าเราอยากจะรับยอดเงินตรงนี้เราก็กดยินดีรับเนาะอันนี้ผมไม่รับแล้วกันเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินด้านบนขวามือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยคือประวัติการถอนเงินที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบหรือว่าดำเนินการหากตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสถานะจะขึ้นคำว่าถอนสำเร็จแบบนี้ผมได้ทำการถอนเงินไปวันที่ 14 เดือน 3 2023 นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบไม่เกิน 1 วันหรือว่า 24 ชั่วโมงเงินเข้า Truemoney Wallet แน่นอนในส่วนของแอปนี้นะโอเคนะครับผมวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าผมได้รับเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแจ้งอีกรอบหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ